ครอบครัวอักคะไชสบายดีท่านผู้ชมพบพ้อกับข้าพเจ้าขมูลอักคะไชคนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมก็สิไปหาทับผู้นั่งไก่ก่อนท่านผู้ชมพูนท่านผู้ชมแนมเห็นบ่ผู้ ตัดหญ้างอมๆสองเถา อ่า ไปเบิ่งว่ามีผักอีหยังแหน่ท่านผู้ชม นี่ ข้าพเจ้าจะย่างไปทางนั้นท่านผู้ชม นี่ ยังบ่ทันเห็นเด้อว่าแม่นนั่น ผักเพราะว่าฮักหวานท่านผู้ชมหากะลง เออยังบ่ทันเห็นว่าแม่นผักหยัง ก็สิผักกันบ้งกับอันผักโฮมหั่นแหละท่านผู้ชมล็อกนี่นะ ส่วนหลายเราจะลงอันอันอันเพราะว่าฮักก็เอาผักกาดซ่อมออกเนาะ ยังบ่เห็นแตก หลายได้บ่แม่นน้อยได้ท่านผู้ชม อืม ล็อกนี่นะ บ่ได้แม่นน้อยๆได้ ผักกว้างๆอีก พูนผู้อยู่พู เบิ่งเพิ่นตัดอันนั้น เพิ่นตัดหญ้าสวน เมียก็หดสวนท่านผู้ชม นี่อันนี้ยังหดอยู่ได้นี่ท่านผู้ชมแนมเห็นน้ำบ่นี่ ใส่ใช้น้ำพุ่ง เบิ่ง เห็นไหม เด้น้ำนะเป็นแบบนี้ สีดไฟฟ้อยท่านผู้ชม ล็อกนี้ผักบงโอ้งามขึ้นขึ้นคักท่านผู้ชม <coughs> ขึ้นคักขึ้นคักผักบงขึ้นคัก มีผักโฮมแหละ โอ้แต่พอขี่ไก่ยังว่ามันมีหด เส้นอีหยังท่านผู้ชม เส้นฝ่ายเส้นได้ก็จะตัดอันธงขี้ไก่ เบิ่งความมันงามนะ มีผักบงนี่แตกใหม่คักคัก งามหลาย ตัวนี้ก็ยังหดอยู่ได้ท่านผู้ชม อืม มันมีอยู่ หนึ่งล็อกเนาะ มันมีหนึ่งล็อกหัน สองล็อกนี่ท่านผู้ชม สามล็อกเขียวๆนะ แล้วก็สี่ล็อกนี่ท่านผู้ชมอืมมีอยู่สี่ล็อก โอ้ เพิ่นตัดหญ้าถ้าพูดตัดหญ้าท่านผู้ชม นี่น้ำนะ จะเฮ็ดเป็นฟอยล์แบบนี้แหละท่านผู้ชม ผักบุ้ง มันก็เปียกแล้วบ่แม่นบ่เปียกได้นี่ มันหลายโพดสติเปิดดนบ่ ตัวนี้มันหลอกผักบุ้งเบิ่งแม่ผักบุ้งงามแท้งามหลายท่านผู้ชมโอ้โธ่ งามอีหลีบ่แม่นขี้ลายๆปักงามงาม กำลังโฮดอยู่เด้อท่านผู้ชมท่านผู้ชมแนมเห็นน้ำบ่ อืม ยังโฮดอยู่ เบิ่ง ความงามนะ นี่ โอ้ เป็นเป็นน้ำเป็นเม็ดฝอยๆหน่อยๆท่านผู้ชม เลาะลงมาทางนี้ โอ้งวดนี้ขึ้นมานี่คันว่า คือส่วงราคาผักแพงนี่เป้าทูแต่สิได้เงินท่านผู้ชม เป็นดงผักบุ้งแท้ๆเลยนะ บ่แม่นน้อยได้อพุ่นนะแต่พูนแหละ แต่พูนมา นี่นะ มาลงมานี่ ลงไปนี่ สุดพุ่นท่านผู้ชม เปิดถ้าเปิดน้ำ ไหลจนว่าไหลลัวไหลลวงเฮ้ เพิ่นบ่อน ตั้งเวลาท่านผู้ชม มันตั้งเวลาใส่มันก็อันเฮ็ดให้มีน้ำ ส่วนเกินออกเนาะ ธรรมดาต้องตั้งเวลาใส่ มันจังเงิน ประหยัดน้ำอันนี้เพิ่นบ่ได้ประหยัดน้ำท่านผู้ชม เพิ่นบ่ประหยัดเลย น้ำไหลลั่วไหลลวงอยู่เนี่ย เออ นี่ ตัวนี้เป็นผักโฮมอืมดอกนี้เป็นผักโฮม สุดหลอกนี่ท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นหลอกผักกาดหน้าเด้อท่านผู้ชม เรื่องนี้นะ ผักกาดหน้าลายแท้ลายว่าบ่เป็นละบ่เป็นหน่อยได้ แต่ว่ายังบ่ทันได้โฮดหลอกนี่นะเพราะว่ายังโฮดโซนนั่นอยู่ ยังโฮดโซนนั่นท่านผู้ชม อืม ตัวนี้มาเบิ่งเด้อ ผักกาดหน้าน่ะซ้ำนี่เลยได้ท่านผู้ชม กำลังขึ้นงามตัวนี้แม่นเพิ่นเอาหญ้าแล้วแหละเนาะ นี่ นี่อันนี้คือผักกาดหน้าเลยเนี่ย อืม หลายได้บ่แม่นน้อยได้ท่านผู้ชมพู้นนะ พู้ แต่พู้น มา เนาะ แล้วก็เลาะมานี่แหละ เออ ซุมน่ะเอาหญ้าแล้วแหละ โซนนั้นเอาหญ้ามาเลาะมาหันเนาะ ท่านผู้ชมแนมเห็นสีเขียวๆมานี่เลาะมานี่ คือเอาหญ้าแล้ว อืม แล้วก็มานี่ หอดนานนี่ท่านผู้ชม นั่นนี่ยังพอได้เอานี่นะเริ่มแต่นี้ไปยังพอได้เอาหญ้า เออ เพิ่นแต่ก็สิได้เอาหญ้า <coughs> คือว่าเพิ่นเอาหญ้าตอนแรกท่านผู้ชมอืมอันนี้ข้าพเจ้ามาถ่ายนี่คือตอนเช้า ถูกแรกแม่นเพิ่นจะเอาหนาหญ้า เออ เบิ่งถึงมันมีมีผักกาดซ้อมนำได้ท่านผู้ชม บ่แม่นมีแต่ผักกาดหน้าเด้มีผักกาดซ้อมแล้วก็มีผักบัว นานหน่อยหนึ่งอยู่ถึงเนาะ นี่ ผักกาดซ้อมนะ งามๆท่านผู้ชม กาดซ้อมปนผักกาดหน้าเออ ปนกัน กาดซ้อมสามนาน กาซี ประมาณนี้แหละเนาะขอบใจท่านผู้ชมที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบส่วนเป็นกำลังใจแก่ครอบครัวถ้าผู้นั่งไกลในการเหตุการณ์เกษตรและก็เป็นกำลังใจแก่ข้าพเจ้าในการเหตุคลิปโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นการส่งเสริมข้าพเจ้าไปในตัว กสิขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย